รีวิว flight ป้าแดงนะคะ จากดอนเมืองไปคันไซเธอเจอชาวช่องเยอะมากกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ยังจำหน้าสดดิฉันได้ โคตรอายที่ยังมีขนตาแม่เหล็กเธอช่วยชีวิตได้นิดเนื่องจากชุดดิฉันบางมากเธอฉันก็เลยใส่
ดี หนึ่ง
Heattech ซ้อนเข้าไปนะคะ เพราะว่าต้องไปลงในที่หนาวไงเธอ flight late นิดนึงนะคุณนะเออกัปตันบอกการจราจรติดขัดนะดิฉันก็หยอกกับผัววนไปเครื่อง
ไป
take off เท่านั้นแหละดิฉันกับผัวหลับเป็นหมาเลยค่ะ ตื่นมากินทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวที่ book ไว้นะคะ สภาพลูกชายดิฉัน กูจะบ้าดูหน้ามันก่อนฉันว่าช่วงหลังๆป้าแดงเนี่ยทำกับข้าวอร่อยนะเออ
ก่อน
นี่สั่งเป็นไก่พริกไทยดำมาก็ยังเลิศเลยอ่ะเก๋ๆ สั่งน้ำมะพร้าวมาด้วยนะคะเพราะว่าจะเอามาใส่กับกาแฟนี่เป็นไง กาแฟมะพร้าวค่ะเลิศมากชอบ ก่อนขึ้นเครื่องดิฉันก็คือไม่ได้แต่งหน้าอะไรประการใดนะคะไว้แต่งก่อนลงเครื่องไงเธอนี่ ก่อน land ก็นี่แหละมาร์กหน้าแล้วก็ดูดูแดด แดดเวอร์มากคุณน้านี่ วันหลังจะไปจองแถวกลางแล้วไม่ไหวแล้วติดหน้าต่างได้เลยร้อนมากคุณน้าถึงคันไซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
บ่ได้
บรรยากาศญี่ปุ่นก็กำลังหนาวหนาวเย็นเย็นๆนะคะ รอบนี้ก็คือตั้งใจมาลงคันไซเพราะว่าจะมาเที่ยวโอซาก้าต่อนะคุณแม่ ปกติแล้วเนี่ยน้องหญิงจะบินไปกลับแค่นาโกย่าเท่านั้นนะคะบ้านอยู่โน่นคุณแม่ แต่ว่ารอบนี้ก็คือมาเที่ยวเก๋ๆนะท่านพี่ก็ book โรงแรมไว้ให้เช็คอินไวหน่อยนะคะเช็คอินประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะเธอ มีเรื่องฉาวในโอซาก้าจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวต่อคลิปหน้า